น้องเด้อ คันว่าบ่มีงัวงามก็มีอยู่เด้อพี่น้องหลุดมันตัวหนึ่งเด้อหนึ่งตัว
ลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงเนาะ
ทับมาแล้วเนี่ย
แม่สาวที่
ทับผ่านรอบมาแล้วเนี่ย
ผ่านรอบเรียบร้อยเนาะ
ครับ
ลูกปีศาจแดง
เครื่องดำโบ๊ท
ติดโบสบ่
ครับ
เออมีหลุดมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เนี่ย บัวดำตะแคว
บัวดำตะเขียวเนาะหลุดมาหนึ่งตัวสวยๆ
งาม
ความสูงประมาณเมตร เท่าไหร่ล่ะ
มัน38เลยนี่แหละ ถึงไหม
มันซ้ำเอิกผมกับประมาณ
สามไม่ถึง 110 100 104
ปากผม 150 130 30ไปปลาย บ่เกิน 138สวยสูงสวย
แมน
หางดีครับ
งาม วัวสาว
สาวหน่อยเนาะ
สมโตมาแล้วเนี่ย
โคมโตมาเนาะ
ครับผ่านรอบแหละ ลูกปีศาจแดง
งัวแม่สาวนี่เวลาเขาผสม ถ้าเป็นหลักเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาสิให้โคมโตเนาะ
ครับ
เขาสิ ให้เปิดซิงไว้ไง โคมโตมาอุ้ยตัวนี้เกี่ยงเก่าดีเลยพี่น้องผู้ใดมองหาอยู่นี่ขาโบดทุกอย่างเนาะ
งาม ครับ
ขาโบดเปิดเท่าไหร่ล่ะเอาจากใด
อันนี้เปิด35
35เป็นราคาร้องกันไว้เนาะ
ค่ารองต่อรองได้
ราคาร้องต่อรองกันได้ ราคาร้องต่อรองกันได้
ครับ
35สูง130 38บวก แข้งขา นี่พี่น้องครับเงียบอีหลีมือนี้ <laughs> ก็แจ้งให้ทั้งเกษตรกรเลี้ยงว่ามันมีปัญหาหยังกันตอนนี้คือ
อืม
ด่านเปิดบ่ได้ครับ
สนใจก็โทรมาเลย
138นะพ่อเนาะ ราคาอยากเลยเนาะ38มองขายเท่าไหร่มองขาย
มองขายบ่มองขายก็ เอา30
นี่ก็สิลดหลายแท้
ลดหลายแล้วจะกลับบ้านแล้ว
<laughs> 30,000พี่น้องเอาต่อย 8,000มองขายในห้องไว้หลายเด้อราคารถเซลเรียกว่ากระหน่ำ
งาม นมก็งามนมสีเต้างาม
มีเหล็ก นมซีเต่าโอ้น้ำรางดี
น้ำลางดี
มองขายเป็น30,000ครับนมซีน้ำรางดีเอ้าทายตัวเดียวนี่แหละผมมื้อนี้ เอาใส่เลขโทรศัพท์มา เลข
094
094
271
271
5676
5676เพิ่นห้องไว้38แต่มองขายเพิ่น30,000พี่น้องเอ้า
อืม
โทรมาตอนนี้ คันเพิ่นบ่ได้ขายก็โทรนำฮอดบ้านเด้อบ้านอยู่หม้องใดล่ะพ่อ
อยู่สังขะ
สังขะเนาะ
ครับ
สังขะตลาดวัววันไหน
วันศุกร์
มีบ่
มีไปไหม
วันศุกร์มันก็เจอส้มปล่อยนะ
อ๋อ
ผมไปไกลไปได้ผมถ่ายเฉพาะส้มปล่อย
อ๋อ อยู่สังขะเขาก็เปิดแหละแถวอุบลมันก็มาแหละ
แม่นบ่
ครับพ่อค้าอุบลมาเยอะ
เออเอามื้อนี้ให้มานำกันมื้อนี้
ครับผม
มีแต่นี่งัวพี่น้องครับงัว สลอแสแลพุ่นน่ะ เดี๋ยวถ่ายอีกจักคลิปหนึงก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องครับผม บ่มีงัวถ่ายพี่น้องมีอยู่แค่นี้ ควายผู้ใดนี่พ่อนี่ สองตัวนี่ ควายแม่ลูกหลุดมาตัวหนึงครับจักผู้ใดเจ้าของ เล่เด้อพี่น้อง 16,500 ครับ แม่สาวเนาะ มีอยู่ตัวหนึ่งครับที่เห็นนี่ สูงเมตร3เมตร20บวกๆแม่สาวเด้อพี่น้องครับ 16,500 โอ้ย ก็เอาอยู่นะ สูงเมตร 20บวกๆเกือบเมตร30พุ่นล่ะแต่ว่าบ่ถึงเมตร30หรอกพี่น้องเมตร20ปลายๆ มีเลขบ่เลขโทรศัพท์บ่พ่อ
จำบ่ได้เดี๋ยวเปิดก่อน
จำบ่ได้เอาใส่มาก่อนมีลองหาเบิ่ง ขายบ่ได้อยู่นี่เดี๋ยวเขาโทรตามอยู่บ้านก็ได้
หาก่อนหาก่อน
เออหาก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวหน่อยเด้อพี่น้องครับเข้าหน่อยอีหลีมื้อนี้ นับแล้วก็บ่ถึง100ตัว
บ่ถึง
เงียบเลยพี่น้องครับทางนี้สิเป็นโง่โค้ง โง่โค้งงัวเนื้อ
ปัญหา เบอร์อยู่ความเขียนไว้ก็จังอยู่ไส
เอาหามาก่อนเพื่อได้ขายนำกันน่ะเดี๋ยวสิไปถ่ายอีกจักสองคลิปล่ะ
จะเบิ่งผู้สาว
ตัวนี้เป็นงัว เล่งัวเล่ ชาโลเล่ งัวโค้งโค้งใหญ่
065
065
079
079
3856
3856มักชอบก็โทรมาพี่น้องครับงวดสาวน้อยเมื่อกี้เด้อ มันก็งามอยู่เนาะพอเนาะ โค้งใหญ่ต่อไปสิหญ้าอยู่เนาะมันจะงวด บ่เกินปีปีกว่าบ่
แม่น
นั่นประมาณปีกว่านี่ล่ะ เอา ตลาดแห่งนี้มันพื้นที่มันใหญ่อยู่แต่ว่างัวมันน้อยพี่น้องมื้อนี้ เนาะ
นับมือมาไปเรื่อย
น้อยไปเรื่อยเนาะ บัดทีนี้ย่างข้ามฝั่งถนนมาพ้อทั้ง
22,000เขาให้20,000นั่น ให้16,000
ห้อง 22,000แต่ว่าเขาให้20,000แล้วตอนนี้เพิ่นบ่ขาย บ่ขายเอาไปเลยเนาะกลับบ้านเนาะพ่อเนาะเอาไปเลี้ยงหญ้างัวโค้งนะพี่น้องงัวโค้ง
เขาให้แต่20,000
ให้20,000แล้วบ่ขาย งัวโค้งงัวโค้ง มีจักตัวมื้อนี้
เหลืองัวตัวหนึงควายขายไปแล้ว
ควายขายไปแล้วบ่
เหลือตัวนี้
ตัวนี้ เขาให้20,000 20,000เนาะแต่ว่าสิห้อง 22,000มันก็บ่ได้กันล่ะเนาะขายมัน2,000น่ะเอากลับบ้านเนาะ เอาไปใส่หญ้าแล้วก็เอามาขายใหม่มื้อหลังเนาะ เออ
ตัวนี้ก็สิเอา15,000
ตัวนี้สิเอา 15,000แม่สาวน้อยบ่
แม่สาวงาม
แม่สาวงาม 15,000ห้วยพอเอาอีกตัวล่ะ สูงเมตร 20บวก
ไว้ยังงาม
ยังงามเนาะ
ให้13,000
มื้อนี้อืดเด้อพี่น้อง ฮู้บ่สาเหตุมันอืดหยังเพราะหยัง
เป็นหยัง
อยากฮู้บ่
เออ
ด่านมันปิด
โอ้
30 มื้อนับจากวันอังคาร
เขาให้ตัวละ6,000 ซื่อๆเนี่ย
ตัวละ6,000บ่
เออตัวผู้
เปิดราคา6,000พี่น้องตัวผู้
โอ้สิเอาตัวละ7,500
เขาห้องให้6,000แต่ว่าอยากได้7,500
เขาให้ตัวละ6,000
ห่วยกับบ่ขายเนาะ
โอ้ขาดทุนเนาะ
ขาดทุนก็กลับบ้านแล้วเนาะ พี่น้องครับ
7,500
จุ้งกลับบ้านกันหมดเลยครับพี่น้องครับวันนี้งัว
ขายบ่ได้เพราะตู้
ขายบ่ได้จักโตเลยวันนี้เด้อพี่น้องก็สาเหตุหลักๆก็คือที่ผมแจ้งตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ผมแจ้งอยู่ตลาดเชียงวางแล้วว่าปัญหาที่เกิดเป็นหยังงัวมันขายอืดควายขายอืดเนื่องจากว่าตอนนี้ตลาดปิด ช่องทางนำส่งออกเวียดนามกับ จีนเนี่ยมันปิด 30 มื้อ ด่านช่องเม็กด่านสะหวันนะเขตปิด 30 มื้อข่าวกองครับ ขายบ่แม่นเหยียบมาเหยียบขี่เอาขี่มาท่าปากผมเลยพี่น้องเด้อ เออเอาบอกเอาใส่เบอร์มาที่นี่ใส่เลขมา
เอาเบอร์
ใส่เหล็กมาเร็ว
เขาอะ
ใส่เลขมา
เบอร์
ใส่เลขโทรศัพท์แน่เร็ว
เออเบอร์โทรศัพท์
ใส่ก่อน
เอาเจ้าของงัวแล้วเนาะ
เอาเจ้า
เวลาเขาโทรหาสื่อกับผมมันจะหูเรื่อง
เออเอาใส่
จำบ่ได้
เอาเบิกไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวสิเด็กสิล่าแล้วท่านนี่ สิได้จากละล่าจากละ
บอกยางเนาะเบอร์โทรศัพท์เนาะ
โอ้ ยังรอเลยว่าท่านเอา โอ้ยอมจังทีนะเพื่อนในหอยยื่นสลอสแลกันครับขายบ่ได้กันมื้อนี้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
ใส่เลขมาใส่เลขมาเร็วโทรศัพท์เลขมา
เอาบอกมา
เลขโทรศัพท์ศูนย์ยังก็
061
061
048
048
7974ครับ
7974แจ้งการนะพี่น้องนะแจ้งการพี่น้องเท่านี้ ถ้าบ่เดือดร้อนจะฟาออกมาขาย
แม่นครับ
<laughs> ด่านปิด 30 มื้อ
งัวกระซื้อเจ้าของ
นับจากวันอังคารเป็นต้นไปพี่น้อง30 มื้อเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้เอา
ศพเศร้าแห้ง
ขอบคุณหลายพี่น้องที่เขามารับชม ขออนุญาตกลับบ้านก่อนพี่น้องครับบัดนี้ มาบ่ได้ทายแล้วครับแค่นี้ละได้แค่นี้เด้อพี่น้องครับ
ครับขึ้นหมดละ
กลับขึ้นมาเลยพี่น้องบ่ได้ขายเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นว่าได้ขายนี่ยื่นจังซี่ยื่น
บ่มีคนมาซื้อ
ก็แจ้งการ ขนาดแม่จังซี่เนาะงัวโค้งนั่นสิได้ขายเนาะ
แม่น
ถือไม่บ่ได้ขายเมื่อกี้ล่ะยื่นสลาอยู่นั่น
พูดน่ะตัวผัวของผมตัวบักแม่เขาให้20,000
ตัวพุ่น20,000บ่
ตัวผู้น่ะ
อ๋อ
ไปถ่ายในมันน่ะ
มันนอนอยู่เบิ่ง
ไปว่ะไปคุยกับเขาเลย
ไป ตัวไหน
โอ้นี่ให้คุย
เบอร์เดียวกันเด้อเมื่อกี้ครับ
เบอร์เมื่อกี้เดียวกันเลย
เดียวกัน20,000เพิ่นให้20,000บ่
เออ
ก็ยังขายบ่ได้พี่น้องครับ
สิเอา24,000ก็ให้20,000
ยังได้24,000ถ้าแป้งขาวอกโลงนี่แหละครับ
ตัวอย่างใหญ่
เขาให้อยากได้24,000เขาให้20,000ก็ยังบ่ได้ขายเพิ่งแต่ละบักใหญ่เลยเนาะงัวผู้
ควายผู้
ควายผู้เอ้ยควายผู้ควายผู้ โอ้
ควายใหญ่นะ
นี่ล่ะรถบ่มาจะคันเลยบ่ รถที่ว่าเขามาซื้อจากน้อยภาคกลางบ่มาจะคันเลย
เออบ่มีเลย จบเลย
เด้ออ้ายเด้อเก็บไปก่อน30มื้อนับเป็นต้นไป
ครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามารับชมให้กำลังใจในห้อยพ่อห้อยแม่ห้อยทุกคนขออยากกราบลาพี่น้องกันครับผมมื้อนี้ครับกลับบ้านล่ะพี่น้องมาตั้งแต่ตี 4ตี 5แล้วก็ยังบ่ได้มาถ่ายงัวมันบ่มีงัวมื้อนี้ครับ ตลาดมัน กลับกันล่ะครับ เอากับบ่ว่าพี่น้องครับสู้กันไปครับ ยื่นแอคชั่นกันตลอดแต่ก็บ่ได้ขายกันนะ ถือๆก็ยังบ่ได้ขายพี่น้องครับ สวัสดีครับ